เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มารับชม อันนี้ก็มาแวะบอ ทางฝั่งของอ่ะมาโยนะครับ นี่ก็เป็นอยู่บ้านแถวนี้ไว้ว่าบ้านจ๊ะหรือเปล่า แม่นี่ก็ เต็มเลยครับแมคโครวันนี้ ฝั่งนู้นก็เป็นสามสองศูนย์ดีเป็นทีมงานของทางฝั่ง อ่าแถบทุ่งยางแดงครับฝั่งนู้น อ่าเดี๋ยวก็ จะลองไปถ่ายสักคลิปหนึ่ง สัปดาห์ก่อนมาอ่าไม่ทันได้ถ่ายครับ สี่อันนี้ก็ พระเอกของเราครับแหมสาม สามประสานแหม อันนี้ก็ แป๊บแตกเลยนะวันนี้ มาปั๊บถึงพอดีอ่าเจ้าของแกก็ลงไปครับแป๊บแตก อยู่ด้านล่างเมื่อกี้พูดกับโชเฟอร์อยู่ อืมวันนี้ก็วันอาทิตย์ก็ด้วย ร้านก็ปิดนะครับส่วนใหญ่ ต้องเริ่มวันจันทร์นะพรุ่งนี้ อ่ะวันนี้ก็มีโคมัตสุ แหมมาแจมครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานอ่ะเดียวกันนะครับอ่ะ ท่าน้ำบิสเนสนะครับแหม ส่งรุ่นแปดมานะครับแหมบุงกีก็ใหม่แล้ว อืม เอาสัปดาห์นี้ผมไม่มาโอ้โหดูนะครับ ฝีมือวอลโว่นะครับ สุดจัดจริงๆสองหนึ่งศูนย์ดี อืม โอ้ โอ้โห บุงกีใหม่ครับบุงกีนี่อ่ะ โอ้ยังเหลืองๆเลยครับอ่ะน่าจะเพิ่งใส่มาได้ สัปดาห์นึงถึงหรือยังครับอ่ะน่าจะยังครับผมว่านี่ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ เกี่ยวกับแบรนด์ของโคมัตสุนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ รถขุด รถตักอ่าหรือว่ารถทุกประเภทนะครับในเครือของโคมัตสุนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าจะออกเป็นก็รถตักนะครับอ่าแมคโครนั่นแหละครับ รุ่นนี้ก็ ซี อี กับอ่าสองหนึ่งศูนย์ เอ็ม ศูนย์ นะครับอ่าตัวท็อป เอ่อขายดี ซี อี ก็ส่วนใหญ่เขาอ่าเอาไปยกยกยกร่องนะอ่างานเจียริ่งต่างๆ ขุดลอกอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าเพราะว่ารถมันก็กำลังพอดีเลย สี่สูบ งานเบาๆ ถ้าเป็นตัวท็อปนี่ของแกก็ส่วนใหญ่จะ อ่าจะเล่นลูกรังครับเจาะแข็งเจาะอะไรนะครับ อ่าถ้าสนใจก็ เอาเบอร์โทรของเซลล์แล้วอ่าใต้คลิปแล้วก็รายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปหมดแล้วนะครับอ่าสนใจก็ อย่าลืมฝากไว้ด้วยอ่าแบรนด์ของโคมัตสุนะครับ อ่านี่ก็เป็นรุ่นแปดนะครับอ่า ตัวท็อปแกรุ่นนี้ก็จะเป็นอ่า เอ็ม ศูนย์ นะครับ ตัวกำเนิด เอ็ม ศูนย์ ตัวแรกเลยอ่ามาจากรุ่นแปดนี่เลยครับ อันนี้ก็เป็นแปดตัวแรกหรือเปล่าน่าจะเป็นแปดตัวแรก อันนี้ก็วิ่งงาน บุกเบิกครับ ก็ประมาณอ่าสี่ห้าหกร้อยเมตรประมาณนั้นนะครับอ่าวิ่งลูกรัง เป็นงานของอบตนะครับ แม่ ดูแข็งแกร่งครับ อ่ะมุมนี้น่าจะดูดีหน่อย โอ้โหดูครับส่ง ด้ามมาอย่างดีเลยครับอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น มาจาก แกทำ ต้นแบบมาแล้วนะครับอ่ะไม่ได้สั่งแบบมาเสริมอีกทีหนึ่ง อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คันนั้นน่าจะมีปัญหาหรือเปล่านะหกล้อ ให้สัญญาณแล้วออกตัว วิ่งก็ประมาณ หกเจ็ดคันนะครับเห็นแกบอกเมื่อกี้ โอ้ นี่ก็คนขับ อืม โอ้ ก็ที่ที่ผมเคยบอกไปนะว่าหินสไตล์นี้ก็ถ้าโดนน้ำโดนอะไรมันก็จะ อ่อนตัวนะครับแตกเหมือนกัน เวลามันโดน น้ำโดนอะไร มันก็ซับเหมือนกันมันไม่ใช่หินล้วนๆนะครับเหมือนบ่อแถว อ่า โกลัมนะครับ แถวโกลัมที่ผมถ่ายกับอ่า ซัมซุงกับเน็กเจนของสลันนะ นั่นก็เป็นหินเลยนะแม่ อันนี้มันก็จะสไตล์ดินนะครับอ่าแข็ง เป็นแผ่นๆนะเวลาโดนมันก็จะออกนะครับ จะแตกอ่อนตัวเหมือนกัน เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้ รถดำขึ้นมาก่อนเดี๋ยวก็จะจบคลิปเลย โอ้ตักง่ายเลย หนึ่งคิวก็ถ้าผมเดาก็น่าจะอยู่ที่ อ่ะหนึ่งคิวหรือเปล่าครับทรงนี้ อ่าไม่หนึ่งคิวก็ศูนย์จุดเก้า เดี๋ยวไปอยู่มุมฝั่งด้านบนสัก นิดนึง แหมฟันแกถ้าใส่ฟันปีศาจดี น่าจะดีนิดนึง โอ้แป๊บเดียวจะเต็มแล้วนะครับตอนนี้ อ่ามากับสามแปดเลยนะครับอ่า เอส เอ็ม สอง พี อืม แม่มีสั่นเหมือนกันนะรถ เวลาเจอแข็ง โอ้ อ่ะให้สัญญาณเลยนะครับ ปล่อยรถ แล้วก็ต้องขยับมานิดนึง สิบล้อน่าจะยังไม่เห็นนะครับอ่ะเลยให้สัญญาณเมื่อกี้ สั่นไปหมดเลยนะครับ แล้วก็รออีก สองคันด้านล่าง โอ้ต้องมาให้สัญญาณใหม่นะครับผมจะออกตัว โอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยอ่ะ เดี๋ยวก็จะมาเยี่ยมบ่อตรงนี้ใหม่ครับอ่ะเจน่าบอกว่าอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะอยู่ตรงนี้อีกครับ โอเคนะครับ อย่าลืมที่ผมฝากไว้ด้วยนะครับในเครือของแบรนด์ของ KOMATSU นะครับ ถ้ายังไม่มีแบรนด์ในใจนะครับฝาก KOMATSU ไว้ด้วย